ไปเบิ่งอีจูครับ <coughs> จูดักปลาไหลเฮาหลังแรก มีความหมานหรือเปล่านะครับ รอบนี้ <coughs> หลังแรกของเรา <coughs> พี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้วครับผม หนึ่งแต้มหนึ่งตัวมาแล้ว หลังแรกของเฮาก็โดนเลยครับผม อ้าวแจ๋ว ไปครับผมหลังต่อไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับพาท่านผู้ชมออกมา เบิ่งกับดักคือเก่าครับมื้อนี่ใส่อีจูไว้เมื่อวานครับ6หลังหรือ7หลังครับ7หลัง แล้วก็เบ็ดเฮาเบ็ดปักเฮา5หลังนะครับถือมาอีกครับยางอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อมีความหมายนะครับเนาะ ไม้ก็เป็นไม้เก่าไม้เดิมครับผมไม้ที่เคยมาใส่ครับไม้โลกๆนี่แหละครับ กับบ่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นจังไดนะครับเนาะกับไปลุ้นไปชมน้ำกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์พูดคุยทักทายครับผมเงียบครับช่วงนี้ก็ได้ช่องก็ได้จักสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆกับ คนที่เขามารับชมและให้กำลังใจตลอดนะครับผมไปครับเนี่ยครับไม้ก็ห้องกับเอาโคกนี่แหละครับ จักสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดกันครับเบ็ดอยู่นี่ใส่ไว้หาหลังนะครับเนาะ นี่ อิหยังกินเบ็ดเท่าหรือเปล่านะครับ หลังแรกมิดซิลี นี่ครับหลังแรกของเรา มีหยังเกิดขึ้น ไปครับผมเดี๋ยวค่อยเก็บมา หลังที่สองมิดซิลี นี่ครับ หลังที่สองเนาะ ปุ๊บ หลังที่สามกับมิดซิลี โอ้หอยปังไงครับหอยปังไง เก็บหอยก่อนครับเพียโอ้10ลูกนี่ได้ ก่อยเลยครับนี่ผมว่า ครับ บ่ถือครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไปเบิ่งอีจูครับ <coughs> จูดักปลาไหลเฮาหลังแรก มีความหมานหรือเปล่านะครับรอบนี้ <coughs> หลังแรกของเรา <coughs> พี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้วครับผม หนึ่งแต้มหนึ่งตัวมาแล้ว หลังแรกของเฮาก็โดนเลยครับผม อ้าวแจ๋ว ไปครับผมหลังต่อไปครับ บรรยากาศริมคลองครับผม หกมากเลยครับแถวนี้ หญ้าหวานครับผม ไปดูหลังที่สองครับผม อีจู้ดักปลาไหลครับผม จะเป็นยังไงหลังนี้ เอ็งไหน มีหรือบ่มี โอ้ยลูกครับ ลูกกระจิตครับผม อันนี้ปล่อยเด้อครับผม ปล่อยปล่อยปล่อย เป็นไงก่อนนะครับ ตัวเมียไปใส่ตัวใหญ่ไปใส่เนาะตัวเมียตัวพอเพิ่น เอาปล่อยแล้วครับนี่ ปล่อยครับผม มา ไป ปล่อยไปแล้วครับผม ตัวหน่อยเขาก็ปล่อยนะครับเนาะตัวใหญ่เขาก็ค่อยเอา เบ็ดกับบ่ถือครับพี่น้อง เบ็ดหลังหนึ่งอยู่นี่บ่ถือ ไปครับผมลุยกันต่อ เบ็ดหลังสุดท้ายหลังที่5มีอะไรเกิดขึ้น ปลาหน่อยหลายครับผม ปลาเค็งหน่อยแล้วมั้งครับนี่ บ่อนนุ่มยับนุ่มยับอยู่ครับ ไปดูอีจูครับผม จูหลัง3ครับ เป็นยังไงหลังนี้ ดีกว่า เอ้ามีอยู่ครับพี่น้อง เนี่ย มดติงครับผม โอ้ เดี๋ยวเอาโอเคครับผม มาแล้วครับแต้มมาเรื่อยๆ3หลังถือ3ตัวครับแต่ว่าหลังที่2ตัวหน่อยนะครับลูกเขานะครับผมก็เลยปล่อยนะครับอันนี้ก็ซ้ำมาคูณก็เพราะเอาได้อยู่ครับผม อยากหากินเนาะครับเนาะ สู่ชีวิตกันไป แต่ละคนแต่ละพื้นที่นะครับเนาะ บางหมองกะ อุดมสมบูรณ์บางหม่องก็ขาดแคลนนะครับหายากนะครับ แถวบ้านผมนี่ก็ถือว่าหายากแน่อยู่นะครับบ่ว่าหาหยังสักอย่างแหละครับ พวกการอยากการกินหายากแน่อยู่นะครับเพราะว่า เฮ็ดอ้อยหลายนะครับป่าอ้อย ก็มียงขายยงขายยานะครับก็เลย สัตว์ก็บ่ค่อยได้ อยู่อาศัยนะครับ ไปครับผมต่อไปครับผม หลังต่อไปครับผม มีความหมานบ่ โอ้ มิดดีครับหลังนี้ บ่มาบ่เข้าเลยครับ ถือแต่อยู่ส่วนพูนครับพูน ถ้าพูนเป็นถนนใหญ่นะครับถนนลาดยาง เส้นสระแก้วจันทบุรีนะครับ อยู่ระหว่างตำบลคลองหินปูนนะครับผม ถึงแต่อยู่ทางปุ่นครับ3หลังซ้อน บัดนี้ย้ายเข้ามาข้างในนะครับ ตอน นี้บ่ทันได้จักตัวเลยครับผมไป ลุ้นกันต่อไปครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม สภาพไม้ครับผม หกหลายเป็นตะมีอยู่หรอกครับแต่ว่าก็ช่วงหน้าแล้งก็น้ำขาดนะครับน้ำแห้ง คนก็มาหากินหาอยากหลายนะครับอยู่แถวนี้ ไปดูกันต่อครับผม หลังต่อไป อย่างนี้ก็มีซีรี แมงตับเต่า3ตัว <laughs> เอา ว่ากันไปครับผม ลุ้นกันต่อไป อีกหลังหนึ่งครับคุณอยู่ทับคุณนะครับหลังสุดท้ายแล้ว ไปลุ้นน้ำกันนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ ช่องของคนชอบหากินนะครับเนาะเปลี่ยนจากช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้ว นะครับผม เอาครับหลังสุดท้ายครับผม ลุ้นน้ำกันครับ จะมีความหมานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม หลังสุดท้ายแล้ว ปลาหน่อยแต่สวดๆ หลังสุดท้ายครับผม บ่มีหยังครับผม โอ้ย แม่นางงาม 2-3 ตัวคือกัน บ่มีครับผม เขาแต่ช่วงแรกๆครับคุณช่วงที่ว่าลงก้อนๆนะครับ3หลังติดด้วยนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งเป็นตัวน้อยนะครับผมก็เลยปล่อยไป มี2ตัวครับได้2ตัวมื้อนี้ก็สรุปแล้ว เอา จะได้ก็ได้พัดอยู่แล้วครับผม ขอบคุณเด้อครับที่เขามารับชมคลิปจนจบครับผมผู้ใดเขามารับชมคลิปจนจบก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆคนครับผม แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองเด้อครับผม เฮงๆปังๆครับ เอามื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะเอาจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ นะครับ กดคอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปต่อไปครับว่าจะพาไปหาอยากหากิน มีที่ใดอีกนะครับหรือว่าจะพาเขาคั่วทำกับเขาวกับน้ำไปสันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ